พวกเราใช่ไหมลูกอันนี้คนดีย่อมมีอยู่ไม่ว่าประเทศไหนนั่นไม่ว่าศาสนาใดนั่นไม่ว่าชนชาวใดย่อมมีคนดีและคนชั่วที่เรียกถึงดอกบัวสี่เหล่าอ๋อเป็นไปหมดนะลูกไ,ไม่ใช่เรียกว่าประเทศไทยหรือประเทศอื่นประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศชาวพุทธหรือประเทศชาวไหนก็มีคนดีและคนไม่ดีคู่กันงั้นพระเจ้าบัดขึ้นเพื่อสแสวงหาคนดีในศาสนาต่างๆ แล้วเอามารวมกันในพุทธศาสนากลุ่มนั้นเมื่อสร้างสมรมารมีมาสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ทรงมักทรงผลทรงอรหันตผลทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กผู้ใหญ่ทั้งแก่เจ้าลาเป็นไปได้ทางนั้นนั่นแต่ผู้นั้นได้สร้างสมรมารมณีมาสมบูรณ์บริบูรณ์ผู้นั้นก็เข้ามักเข้าผลทิ้งสมบัติทางนอกเอาสมบัติภายในที่เป็นสมบัติที่เรียกว่าอริยสมบัติสมบัตินี้ไม่มีใครที่จะยื้อแย่ง และไม่มีใครสามารถทำลายได้เป็นสมบัติที่ตัวเองใช้จ่ายาอยู่อย่างนั้นตลอดน,นาฏการจนถึงมรกจนถึงผลขั้นสูงสุดอ๋อมีหน้าพุทธเจ้าน่จึงไม่ยอมประทานทรัพย์สมบัติทางโลกิยะให้กับพระราหุลจึงให้พระสาเดีบุตรให้สมบัติที่เป็นทิพย์หรือเป็นอริยะให้กับพระราหุลโดยการบวชเป็นสมัมมาเนงอ๋อด้วยเหตุนี้เอง นั่นลูกนั่นเูาต้องเข้าใจได้ว่าถ้าจิตที่มันพัฒนาได้สูงยิ่งแล้วมันจะไม่ติดอยู่ทางโลกไม่เหมือนผู้ที่ไม่ไม่พัฒนาผู้ที่ไม่พัฒนาจิตต่อพบต่อชาติมาไม่พัฒนาเลยเก็เวียน่ายตายเกิดทุกบ้างสุขบ้างเป็นของธรรมดาในการเวียนไหวตายเกิดผูกจะบอกว่าทานให้กับคนจนแล้วได้บุญมากได้พระรานิสง์มากก็ห่างแตกต่างกันีกเพราะู้พพนั้นสร้างบารมีมาแค่นั้นผู้ที่มีศีล เท่านั้นที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญิถึงการทําบุญกับกลุ่มนี้จะได้บุญมากพระลาะนิสงมากมายจนประมาณไม่ได้เราคิดว่าเออคนจนคนตกรละครลําบากยากไร้เข็นใจคนนั้นน่าสงสารได้ทําบุญแล้วได้บุญได้กุศลกลับไม่ใช่กลับเป็นผู้มีศีลศีลตัวนี้ไม่ใช่ว่าพระเถรเนนชีอุบาสติกาคือรวมไปหมดทั้งอุบาสุติกาผู้มีศีลน,นั่น ทางพระที่มีศีลแม่ชีพระขาวที่มีศีลไม่ได้เกี่ยวกับว่าพระโดยทายเดียวถ้าพระไม่มีศีลแล้วผู้นั้นก็คือคนที่ไม่มีศีลศีลพิบบติศีลดังปลอยศีลทะลุทําบุญกับพวกนี้ก็ทําบุญแบบกับผู้ที่ไม่มีศีลทําบุญกับผู้ที่ทุศีลผู้นี้ก็เปรียบเสมือนเสด็จแลชานกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีศีลอยู่นี่เองอันนี้คำสอนของพระเจ้าเนี่ยบ่งบอกถึงทําให้จิต มันสลัดทางโลกออกไม่ให้มันยึดมั่นถือมั่นร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็พึงใช้ทรัพย์สมบัติใช้ใจ่ายนั้นให้เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารแก่ตัวเองเพราะว่าเมื่อตายแล้วก็ไม่สามารถที่จะนําทรัพย์สมบัตินั้นข้ามภพข้ามชาติต่อไปได้อีกต้องทิ้งไว้อยู่อย่างนั้นนี่แหละทําให้หลวงปู่ตัดสินใจเมื่อมัชฌิมามันเกิดดีและชั่วมันส่งผล ผู้พิาพากษาแต่สิ้งก็ดีความลงในทางด้านดีจึงตัดสินปัญหาทิ้งทางโลกทิ้งทรัพย์สมบัติทางโลกที่มีอยู่และที่กําลังแสวงหาไม่กระตือรือร้นเข้าสู่ทางธรรมแสวงหาทางธรรมนั่นมุมานักบากบานันโสตุสเป็นโสตายถ้าจะพูดถึงทางโลกตากแดดํำฝนสู้เพื่อหาทรัพย์สมบัติในทางธรรมก็เหมือนกันอด ทนอุอดอาหารอเดินตากแดดเดินตากฝนหนาวไม่ห่มผ้าสู้ถึงที่เวลาไหนก็ตายไปแล้วนั้นแต่ว่าทรัพย์สมบัติที่เราเสแสวงหาจะต้องได้ถ้าไม่ได้ในชาตินี้ต้องชาติใดชชาติหนึ่งนั่นตัวนี้จะไม่สูญสิ้นไปไหนมันจะครอบในใจอยู่ตลอดใจก็จะเป็นอิสรภาพเพราะว่าอริยทรัพย์ทรัพย์สมบัติพวกนี้ โจรขโมยก็ไม่สามารถขโมยได้นั่นไฟก็ไม่สามารถไม่ได้น้ำก็ไม่สามารถที่จะพัดไปได้ลมใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะพัดไปได้ไม่มีสิ่งไหนที่จะทำให้บุญตัวนี้ที่จะออกจากใจได้เลยทางโลกไม่สามารถทำได้เหมือนกับมหาเศรษฐี